ฟังไว้นะบิ๊กตู่บิ๊กป้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้เนี่ยคุณโดนแน่ สื่อมวลชนดูครับเมื่อวานนี้เนี่ยกองทัพเรือครับเอาเอกสารให้กรรมาธิการบอกรับมากอีกครับ สื่อมวลชนไปดูนะครับเนี่ย ใช้วิธีเล่นแร่แปรธาตุครับ ดูรายการที่ที่หกเห็นไหมครับสื่อมวลชนครับ เอ้าก็คุณขอไว้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วหกสี่คุณบอกคุณจะไปจ่ายเขา สองพัน ล้าน แต่พอมาปี หกห้านะครับคุณไป ลดเหลือจ่ายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านตัวเลขใกล้เคียงกับเก้าร้อยล้านที่คุณขอเสนอออกเลย นะครับอันนี้เนี่ยครับมันเท่ากับว่ารัฐบาลไทยไปเบี้ยวรัฐบาลจีนดิ ถ้าการจัดซื้อครั้งนี้เนี่ยมันเป็น จี ทู จี จริงมันไม่ใช่ จี ทู จี เก๊ เริ่มที่กองทัพเรือก่อนครับ สื่อมวลชนครับ กองทัพเรือเนี่ย ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ผมเนี่ยเป็นสสมา ยี่สิบ ปีครั้งแรกตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ แล้วก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณมาเนี่ย หลายครั้งมาก ไม่เคยมีงบประมาณนะครับ ของหน่วยไหนนะครับที่เข้ามาอนุ สองครั้ง แล้วก็ ถูกไล่กลับไปครับ ไม่ได้มีการพิจารณา วันนี้นะครับงบประมาณของกองทัพเรือเนี่ยเข้าอนุครุภัณฑ์เนี่ยสองครั้ง คือ ครั้งแรกเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมและเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านทั้งสองครั้งนะครับและผมเรียนนะครับว่า วันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมกองทัพเรือต้องไปชี้แจงต่อกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ ถ้าชี้แจงไม่ได้ ปีนี้กองทัพเรืออาจจะไม่ได้งบประมาณ เลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือกองทัพเรือเนี่ย เหตุผลเนี่ย ที่เข้าอนุครุภัณฑ์สองครั้งแล้วก็ถูกไล่กลับไปสองครั้งเนี่ย เพราะไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ยอมให้ความร่วมมือไม่เปิดเอกสาร ไม่ให้ดูใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ต้องเรียนครับว่า ทาง กรรมาธิการเนี่ยไม่ได้ไปขอดูเรื่อง เทคนิคอาวุธปืนประสิทธิภาพการทำลายล้างของจรวดของตอร์ปิโดนะครับ เรื่องทางเทคนิคเราไม่ได้ดูเลยเราขอดูสัญญาในการจัดซื้อจัดจ้าง การ ผ่อนชำระเงินนะครับที่เราจะต้อง พิจารณาอนุมัติให้ในงบประมาณปีหกห้ เริ่มเลยนะครับ ถ้าสื่อมวลชนเห็นรูปในรูปนะครับ คือโครงการนี้ของกองทัพเรือเนี่ยครับใหญ่มากนะครับ ก็คือโครงการเรือดำน้ำมันโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมูลค่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้าน โครงการนี้เกิดขึ้น ประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมัยนั้นเนี่ยมีบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี และต่อเนื่องนะครับ มาถึงปัจจุบันเนี่ย บิ๊กตู่เนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นนายกด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยในจะเอามาแฉครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ รูปถัดไปครับ เห็นไหมครับเรือลำนี้นะครับเนี่ยที่มันมีปัญหากองทัพเรือไม่ยอมให้ดูสัญญาการจัดซื้อจัดจ้าง เขาเรียกว่าเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่สำหรับสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ เห็นไหมครับด้านท้ายเรือเนี่ยจะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่เห็นไหมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเรือลำนี้ มูลค่าทั้งหมดเนี่ยที่ซื้อจากประเทศจีนเนี่ย หกพันสองร้อย ล้าน แต่ไม่มีปืนครับ ไอ้ไอ้ที่วงไว้นะครับที่เป็นระบบอาวุธปืนระบบจรวดป้องกันตัวเองนะครับระบบ สำหรับอำนวยการรบเนี่ยไม่มีมีแต่ตัวเรือเปล่าๆถ้าเรือลำนี้นะครับ ต่อเสร็จเนี่ย ก็ มีแค่เครื่องยนต์บินเดินทางกลับมาประเทศไทยได้เท่านั้นน่ะเรือรบถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยมันจะไปรบกับใครนะครับ นี่แหละครับ งบประมาณปีนี้เนี่ยกองทัพเรือก็มาของบประมาณจากคณะกรรมาธิการปีหกห้าเนี่ยนะครับ ไปจ่ายประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครับ แต่ว่าไม่ยอมให้ดูสัญญา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าคุณต้องจ่าย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านจริงแล้วสื่อมวลชนติดตามนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับ ว่ามันมีความไม่โปร่งใสยังไงรูปถัดไปครับ นี่ครับคือหลักฐาน ที่บอกว่าเรือลำนี้เนี่ย เป็นเรือเปล่าๆไม่มีอาวุธปืนเพราะมีหนังสือจากกองทัพเรือ ไปถึงนายสู่จ้านปิน นะครับรองประธานแซสตินเพื่อไปขออนุเคราะห์ ไปขอปืนกับระบบอำนวยการรบเขานะครับหนังสือจากกองทัพเรือไป ถัดไปครับ สื่อมวลชนเห็นไหมครับว่า โครงการนี้นะครับ มันเกิดขึ้นสมัย ที่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าบิ๊กป้อมเนี่ย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย บิ๊กป้อมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกด้วย แกนี่แหละเป็นคนสนับสนุนให้มีการซื้อเรือดำน้ำ บิ๊กป้อมเคยบอกว่าอาวุธทางยุทธศาสตร์ใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเล แสดงศักยภาพทางทหารและสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติในระยะยาวนี่แหละคือคำพูดของบิ๊กป้อม รูปถัดไปฮะ บิ๊กป้อมคนนี้นี่แหละคือบิดาแห่งเรือดำน้ำตัวจริงเนี่ยแหละแต่เป็นทหารบกนะ บอกว่าเรือดำน้ำมีประโยชน์มาก ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเลนี่แหละคือคำพูดของบิ๊กป้อม นะครับ รูปถัดไปฮะ เมื่อวานนี้นะครับ ที่มาชี้แจงเนี่ย ก็มีหนังสือครับ มีหนังสือ ลับนะครับ ด่วนมากที่กหศูนย์ห้าศูนย์เก้าทับสองศูนย์สามกองทัพเรือ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องขอปรับลดงบประมาณการจัดหาเรือดำน้ำ จำนวนสองลำ เรียนประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กองทัพเรือนะครับ ได้คืนงบประมาณลง ทั้งหมดเนี่ย เพื่อช่วยประเทศชาติมาแล้วสองครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวน เจ็ดพันสามร้อย ล้าน แม้ว่าจะเป็นส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล นะครับแต่กองทัพเรือเนี่ยก็ได้คืนอีกในปีงบ หกห้า อีก เก้าร้อย ล้านนะครับ กองทัพเรือจึงขอยืนยันขอปรับลดงบประมาณในส่วนของการจัดหาเรือดำน้ำลำที่สองกับลำที่ลำที่สามนะ สื่อมวลชนต้องเข้าใจนะครับว่าเรือดำน้ำมันซื้อทั้งหมดสามลำ ไอ้ลำแรกนี่ซื้อไปเรียบร้อยแล้วสมัยที่บิ๊กป้อมเป็นรัฐมนตรีกลาโหม กำลังจ่ายเงินเขาอยู่ ยังจ่ายไม่หมดจะจ่ายถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่มาถอนไม่ให้ซื้อลำที่สองลำที่สามเนี่ย คือ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือนะครับบิ๊กอุ้ยนี่แหละนะครับ อขอดูรูปถัดไปฮะ เมื่อวานนี้เนี่ย ก็ให้ พลเรือเอกธีรกุลกาญจนะเสนาธิการทหารเรือนำคณะมาชี้แจง ฟ้องสื่อมวลชนฟ้องประชาชนครับว่า กองทัพเรือเนี่ย คนที่มีหน้าที่ในการชี้แจงเรื่องงบประมาณเนี่ยคือปลัดบัญชีทหารเรือ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ผมเป็นกรรมาธิการงบทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กยังไม่เคยเห็นหน้า ปลัดบัญชีทหารเรือเลยครับ ไม่กล้ามาชี้แจงครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่มา ผมถามครับมันหน้าที่ของเสนาธิการทหารเรือเหรอครับ อย่างนั้นเนี่ยกองทัพเรือต้องไม่มีปลัดบัญชีทหารเรือครับ ผมเรียกร้องเลยครับไปถึงบิ๊กอุ้ยผู้บัญชาการทหารเรือ ที่ท่านรับปากกับกรรมาธิการไว้ทางซูมเนี่ยที่ท่านประชุมเนี่ย ท่านต้องให้ผู้ปลัดบัญชีทหารเรือมาชี้แจงครับ จะให้เสนาธิการทหารเรือมาชี้แจงได้ไงแกเกี่ยวอะไรอ่ะ แล้วผมจะชี้พิรุธให้ดูอีกครับคนนี่แหละ ที่ เห็นไหมครับคนแรกสุดเลยเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยแหละ คนนี้แหละ คือพลเรือเอกธีรกุลจันจนะเสนาธิการทหารเรือคนนี้เป็นแคนดิเดตจะเป็นผู้จัดการทหารเรือคนต่อไปด้วย นะครับ ห้าเสือทรคนนี้นี่แหละแคนดิเดตด้วยที่บิ๊กอุ้ยจะสนับสนุนขึ้นผู้จัดการทหารเรือต่อไปด้วย เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีวิวาทะในอนุกรรมาธิการเนี่ยสื่อมวลชนดูรูปถัดไปฮะ บอกว่าข้อตกลงจ้าง นี่เอกสารก็ เมื่อมาครั้งแรกนะวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมบอกว่าอนุกรรมาธิการต้องการเอกสารอะไรขอให้ลิสต์มาเลยพร้อมให้ความร่วมมือพร้อมให้ดูทุกอย่างทุกอย่างโปร่งใสนะครับ เมื่อวานนี้มาครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ มาบอกว่าข้อตกลงจ้างเรือ สร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกนะครับบอกว่าเป็นความลับดูไม่ได้เอ้า แล้วเป็นความลับดูไม่ได้แล้วกรรมาธิการจะพิจารณาให้งบประมาณคุณไปได้ยังไงนะครับ เอาแล้ววันที่คุณมาวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนี่แหละ บิ๊กโต้งนี่แหละพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะนี่แหละว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปนี่แหละบอกว่า พร้อมให้ดูไม่มีอะไรปกปิดนะครับ รูปถัดไปครับ นี่แหละครับนี่แหละคนนี้แหละครับเนี่ยคนเนี่ย คนแรกนี่แหละที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคนนี้แหละบิ๊กตุ้งธีรกุลกาญจนะเนี่ย พูดสองครั้งไม่เหมือนกันมาครั้งแรกยี่สิบสองกรกฎาคมบอก มีอะไรพร้อมให้ดูให้ความร่วมมือให้เกียรติกรรมาธิการ แต่เมื่อวานเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมาเนี่ย ไม่ให้ดูสักอย่าง และรูปถัดไปฮะ กรรมาธิการก็เลยไม่รู้จะพิจารณาอะไรครับ เพราะว่าคุณบอกคุณไม่ให้ดูเป็นความลับ กรรมาธิการครับก็เลยขอประชุมลับ ดูรูปถัดไปฮะ สื่อมวลชนเห็นความผิดปกติของการจัดซื้อเรือดำน้ำไหมครับ สื่อมวลชนเห็นไหมครับว่า โครงการรายการที่หนึ่งเลยครับที่สีชมพูเนี่ยอันนี้เป็นเอกสารลับมากของกองทัพเรือนะครับ เอามาให้กรรมาธิการงบประมาณปีหกสี่แล้วก็เป็นพรบงบประมาณเป็นกฎหมาย ไม่ใช่พรกเงินกู้ด้วยพรบพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ หนึ่งครับโครงการจัดหาเรือดำน้ำระยะที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สื่อมวลชนเห็นไหมครับงบปีหกห้าเนี่ย ที่มาขอต่อสภาไว้นะครับ จะต้องเอาไปจ่ายให้รัฐบาลจีนเนี่ย สองพัน กับสองล้านครับ สองพัน กับสองล้านตีตัวเลขกลมๆก็ สองพัน ล้านนะครับ สภาก็อนุมัติให้ไปจ่ายนะครับ เสร็จแล้วครับ กองทัพเรือก็บอกว่า เนี่ยได้ไปเจรจา กับรัฐบาลจีนนะครับ ในการที่จะ ขอ ลดนะครับเงินที่จะต้องไปจ่าย ค่างวดเรือดำน้ำเงินเอ่อเงินใหม่ตั้งใหม่ ไอเรือสองลำที่ถอนไปครับลำสองลำสามเนี่ยว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเห็นอกเห็นใจประเทศไทยนะครับลดให้เหลือเก้าร้อยล้าน นะครับ มันไม่เคยมีครับตามวิธี ตามวิธีงบประมาณพรบงบประมาณนะครับ งบใหม่ผูกพันเนี่ยมันต้องตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ เรื่องนี้ละตั้งเก้าร้อยล้านเนี่ย ฟังไว้นะบิ๊กตู่บิ๊กป้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้เนี่ยคุณโดนแน่ สื่อมวลชนดูครับเมื่อวานนี้เนี่ยกองทัพเรือครับเอาเอกสารให้กรรมาธิการบอกรับมากอีกครับ สื่อมวลชนไปดูนะครับเนี่ย ใช้วิธีเล่นแร่แปรธาตุครับ ดูรายการที่ที่หกเห็นไหมครับสื่อมวลชนครับ เอ้าก็คุณขอไว้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วหกสี่คุณบอกคุณจะไปจ่ายเขา สองพัน ล้าน แต่พอมาปี หกห้านะครับคุณไป ลดเหลือจ่ายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านตัวเลขใกล้เคียงกับเก้าร้อยล้านที่คุณขอเสนอออกเลย นะครับอันนี้เนี่ยครับมันเท่ากับว่ารัฐบาลไทยไปเบี้ยวรัฐบาลจีนดิ ถ้าการจัดซื้อครั้งนี้เนี่ยมันเป็น จี ทู จี จริงมันไม่ใช่ จี ทู จี เก๊ มันเป็นไม่ได้นะครับ รัฐบาลไทยคุณไปเบี้ยวรัฐบาลจีนเหรอในสัญญาคุณจะต้องจ่ายเขา สองพัน ล้านอยู่ๆคุณไปจ่ายเขา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน แล้วคุณเนี่ยก็เก้าร้อยล้านมาตั้งหัวเชื้อเพื่อจะซื้อเรือดำน้ำลำที่สองกับลำที่สามนะครับอันนี้เนี่ยคือความไม่โปร่งใสซึ่งพวกนี้เนี่ยกองทัพเรือเข้า ผม ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณสสจิรพงษ์เนี่ยจะต้องซักเรื่องนี้ครับ ถ้าตอบไม่ได้ชี้แจงไม่ได้ นะครับในภาวะคนกำลังเดือดร้อนคนตายคนติดเชื้อคนอดอยากนี้เสนอให้ตัดทิ้งให้หมดเลยครับ แล้วเสนอให้โหวตด้วยผมไม่ยอมครับ แล้วสื่อมวลชนดูนะครับอย่างนี้เป็นวิธีการตุกติกงบประมาณไม่โปร่งใสไหมครับ ปีที่แล้วเนี่ยคุณบอกคุณตั้ง สองพัน แล้วพอมาปีนี้ คุณเหลืออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน มิน่าล่ะ ถึงขอดูสัญญา จี ทู จี คุณถึงไม่ยอมให้ดูไง สัญญามันก็ต้องเขียนเลยครับ ว่าเรือดำน้ำเนี่ยคุณจ่ายค่างวดผมพูดถึงลำที่หนึ่งนะซื้อสมัยบิ๊กป้อมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะ เขาก็ต้องเขียนเลยว่า งวดที่หนึ่งคุณจ่ายเท่าไหร่งวดสองงวดสามงวดสี่ payment หนึ่ง payment สอง payment สาม payment สี่มันจะจ่ายตามใจ ถ้ามันเป็น จี ทู จี จริงนะครับ ผมก็ขอเอกสาร เราไม่ใช่ผมคนเดียวกรรมาธิการอนุทั้งหมดครับ ก็ขอเอกสารว่ามีเอกสารไหนที่กองทัพเรือคุณไปเจรจากับประเทศจีนน่ะที่เขายอมให้คุณจ่าย ลดลงเนี่ยจาก สองพัน ล้านเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านไม่มีครับ พอไม่มีเนี่ย ต้องเรียนสื่อมวลชนครับ มีแค่การสำนักงบประมาณสองคนเนี่ย นะครับ เข้าข่ายอาจจะนะครับมีความไม่โปร่งใส คุณไปตั้งงบประมาณให้เขาได้ยังไง ขอดูรูปด้วยครับ แค่การงบประมาณสองคนเนี่ย มีหน้าที่ดูแลงบประมาณของกองทัพเรือ นะครับ ผู้หญิงเลยนะครับเนี่ย คนแรกเลยผู้หญิงเนี่ย นะครับผู้หญิงที่ใส่ตุ้มหูขาวๆอ่ะ ใส่หน้ากากนะครับ ชื่อนางสาวทัศวีพรมสาขาณสกลนคร เป็นผอ.สำนักจัดทำด้านมั่นคงสองดูแลกลาโหม สองนะครับนายเอกมุทิตาพรผอ.ส่วนงบประมาณกระทรวงกลาโหม เข้ามาในห้องอนุครุภัณฑ์ ดูแลงบของกองทัพเรือ ผมเองและคณะกรรมาธิการรวมทั้งท่านประธานก็ได้ซักถามว่า คุณไปตั้งงบให้เขาเก้าร้อยล้านเนี่ยมันผิดวิธีการในการจัดทำงบประมาณ ถ้าเรือดำน้ำใหม่สองลำเนี่ย สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านเนี่ยคุณต้องตั้งให้เขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้อง สี่พันห้าร้อย ล้าน คุณไปเว็บให้เขาทำไม นะครับ คุณจะอ้างว่ามีมติครม.ในการเว็บแล้วเป็นงบเก่าขอดูเอกสารครับ ที่คุณบอกว่าคุณไปเจรจากับรัฐบาลประเทศจีนไม่มีครับไม่มีหรือไม่ให้ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ผมเรียนเลยครับว่าแค่การสองคนนี้ก็ต้องมีส่วนครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับบังคับแค่การด้วยว่าคุณจะต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าทางตรงทางอ้อม นะครับ เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณ และขณะเดียวกันเนี่ยคุณไปตั้งงบประมาณให้เขาคุณไม่มีเอกสารแล้วคุณไปตั้งให้เขาได้ไงเก้าร้อยล้านเนี่ย ซึ่งมันผิดระเบียบวิธีการ พรบงบประมาณในการจัดตั้งงบใหม่ ดังนั้นเนี่ยสองคนนี้นะคุณฟังไว้เลย ผมจะไปยื่นหนังสือให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ นายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลาหรือผอ.ดีซีเนี่ยสอบคุณด้วย แล้วผมจะสงวนไว้ไปอภิปรายในสภาเนี่ย ข้าราชการสองคนนี้เนี่ยนะครับ มีความไม่โปร่งใสครับร่วมกับกองทัพเรือปกปิดข้อมูลครับ ไม่ให้ความร่วมมือครับ ผมถ่ายรูปไว้เนี่ย ดังนั้นเนี่ย สื่อมวลชนต้องติดตามครับ เพราะว่ากองทัพเรือเมื่อวานเนี่ย ถูกท่านประธานอนุไล่กลับไปเลยครับอนุทุกคนมติเลยครับว่า ถ้าคุณไม่ดูเอกสารคุณก็ไม่ต้องชี้แจงกลับไป และพรุ่งนี้นะครับเรียกร้องให้ผู้การฐานเรือเนี่ยบิ๊กอุ้ยเนี่ยที่คุณเคยรับปากว่าคุณจะส่งเอกสารให้กรรมาธิการนะครับแล้วถ้าพรุ่งนี้เนี่ยไม่มานะครับ ตัว ปลัดบัญชีทหารเรือไม่มาผมเสนอให้ตัดทิ้งทั้งหมดเลยครับ แล้วผมเสนอให้โหวตด้วยผมก็อยากจะรู้ด้วยว่ามีกรรมาธิการหน้าไหนนะครับที่เห็นเรือดำน้ำเนี่ยมันดีกว่าชีวิตคน ผมคนหนึ่งนี่แหละ จะโหวตไม่เอาให้ตัดทิ้งให้หมดเลย เพราะว่า ถึงต่อให้เป็นเรื่องเก่าก็ตามเพราะว่าคุณไม่โปร่งใส นะครับ ถ้าคุณไม่ดูสัญญา แล้วยังมีไอ้โดรนอีกนะครับ สามตัวตัวละพันสี่ร้อยล้านโดรนชายฝั่งของกองทัพเรือผมก็จะเสนอให้ตัดทิ้งครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ